สบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวชัยอีกแล้วพี่น้อง คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่อนที่ 2 พี่น้อง เพิ่งเริ่มเมื่อวานนี้พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใสก็บ่แจ่มใสปานใดพี่น้อง มีเมฆหมอกนำพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีมากพี่น้อง ตอน 6 โมงพี่น้องเอ้ย ของวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเกี่ยวข้าวพี่น้อง ยังดนอยู่พี่น้อง ประมาณอาทิตย์เพื่อสิแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ผู้มันสุกเบิดแถวนี้นะพี่น้อง ก็หลายเติบอยู่เลยพี่น้อง ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาบ่าวชัยสิพาเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ป่องซ้ายป่องขวานี่นะพี่น้อง ข้าวก็ยังหลายอยู่เลยพี่น้อง ยังหลายไฮ่เติบอยู่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 กว่าพี่น้อง ข้าวอีหยังนี่นะพี่น้อง บ่าวชัยก็บ่ฮู้คือกัน บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ช่วงนี้ก็ฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้อง บ่ว่าฝนสิตกห่ำพี่น้อง อันนั้นของเขาเจ้าพี่น้อง ผู้เขียวๆ อันนั้นก็สิเป็นวัดพี่น้อง วัดในบ้านบ่าวชัยแหละพี่น้องเอ้ย นาก็บ่ไกลบ้านปานใดพี่น้อง ใกล้กันอยู่กับบ้านพี่น้อง อะโก้ยแล้วพี่น้อง แบบนี้นะ คันฝนตกนะ <coughs> เสียงนกเสียงหนูพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวซอยเด้อพี่น้อง ยังหลายเติบอยู่พี่น้องนี่นะ เขตนี้แหละพี่น้อง ของบ่าวชัย ลงไปพู้น ป่าพู้นแหล้วพี่น้องพู้น อันนี้ก็พู้นแหละพี่น้อง ป่าพู้นแหละ เหลืองๆ อันนี้นะ แม่นแล้วแหละนี่ อันนี้ของเขาเจ้าพี่น้อง นาติดกัน นี่พี่น้อง อันนี้คือเป็นจังซี่ คือเขาไปเกี่ยวก่อนแล้วนะ อะโก้ย ไผพาเฮ็ดมันนะ ปูสาดนอนดอกไว้นี่พี่น้อง พี่น้อง ยังหลายพี่น้องเอ้ย โกยโลดพี่น้อง อะโกยพี่น้อง คาดว่าสิ อาทิตย์หนึ่งว่าซั่นซะพี่น้อง สิให้มันแล้ว จักมันสิแล้วหรือบ่แล้ว ยังหลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มีพี่อ้ายเฮาเกี่ยวผู้เดียวพี่น้อง ทางลุ่มพู้น ตอนนี้บ่าวชัยก็ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง แถวไฮ่แถวนา ท้องฟ้าแจ่มใส พี่น้อง ไฮไลท์ของเฮาก็คือนี่พี่น้อง ข้าวก่อย นี่นะพี่น้อง อีหยังคือข้าวก่อย อันนี้ก็บ่ฮู้กันพี่น้อง แต่ว่าข้าวนี่มันก่อย บ่แม่นว่าชื่อข้าวก่อยดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่นะ คาดการณ์ว่าคันแบบนี้นะ ฮ้าย พี่น้องเอ้ย แล้วมื้อนี้เฮาสิเกี่ยวผู้อันนี้ไปก่อนพี่น้องนี่ อันนี้บ่ทันเกี่ยวดอกพี่น้อง เก็บให้ซุมนี้ให้มันแล้วก่อนพี่น้อง ให้มันสุกผู้เกี่ยวไปนี่ สิปั่นก่อนแล้วก็สิเกี่ยวทีหลังนี่พี่น้อง ท้องฟ้าพี่น้อง ถ้าใส่กล้องมุมสูงนี่ โอ้ย งามเป็นงามพี่น้อง โอ้ย ท้องฟ้าฝนสิตก นี่นะพี่น้อง อะโก้ย มีแต่ข้าวก่อย มันสุกตั๊ว มันก่อยมันลงพี่น้อง คันแบบนี้สิเฮาก็หาทางหลบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก่อยกะด้อกะเดี้ยให้เนาะ คนพี่น้องหม่องสิเกี่ยวก็ได้ หลายเป็นจั่งใดก็ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ทางใดว่างก็ได้พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีกันนะพี่น้อง ลม คาดว่าสิบ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง พัดแต่เกี่ยวข้าวมา เข้าฤดูหนาวแล้วสงสัยพี่น้อง ทางนั้นก็สิตัดทางนอกพี่น้อง เสียงจักรตาตาตัดข้าว หลายเจ้าพี่น้อง โอ้ย จะบ่เห็นดอกพี่น้อง มันไกล สามสี่เจ้าพี่น้อง กำลังป้องซ้ายป้องขวานะพี่น้อง กำลังเริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มสิแล้วแล้วล่ะ อันนี้ก็คือสองหนุ่มพี่น้อง อ้ายเฮาเอง โสดทั้งสอง พี่น้อง ผู้ตัด ผู้เกี่ยว ผู้ขนเนาะพี่น้อง อยู่หม่องนี้ก็สิใกล้กันพี่น้อง โอ้ หลาย แต่ว่าไฮไลท์ของเฮาก็คือข้าวกอย นี่พี่น้อง จักผักอีสังพี่น้อง แต่ว่ากินได้ พ่อแม่ว่า แต่ว่าไซบ่ฮู้ดอก ถ้าพี่น้องฮู้ก็แม่นมาบอกเด้อพี่น้อง ลำมันก็ออกแต่สีอีหยังก็สีม่วงบ่ ผักขาดบ่
ขาดนา
ข้าวก็อาโก้ยพี่น้อง
เป็นต้น
มีแต่หญ้า คาดว่าบ่แล้วง่ายดอก ประมาณอีกเดือนหนึ่งพุ้นแหละครับ โอ้ บ่ไหวพี่น้อง นั่งพักผ่อนก่อน กอยกะด้อกะเดี้ยข้าวก็ได้ โอ้
ข้าวงามมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวงาม
ปวกก็กินเพราะปวก จั่งซั่นแหละ ไฮ่นาใกล้น้ำ ข้างหลังก็ตัดเอาอึกกระทึกอยู่พี่น้อง ม่วนนะ บรรยากาศก็ดี ฝนก็สิตก เกี่ยวหญ้าพี่น้อง บ่แม่นเกี่ยวข้าวดอก ฝนมีแต่หญ้ากะด้อกะเดี้ย
โอ้โห เหนียว
ทางนั้นก็ตัด เกี่ยวข้าว
สวัสดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้อง บรรยากาศก็ดีมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้ฝนก็สิตก ข้าวเฮาก็ก้อยขนาดพี่น้อง น้ำอีกครับ โอ้ย ไปทางใดบัดนี้ เกี่ยวไปทางใด ข้าวก็สุกได้โดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าฝนตก บ่ได้เกี่ยว รอแล้วรออีก บัดนี้ก็เกี่ยวคือเก่า ตกก็ได้ ข้าวหอมมะลิ แม่นบ่ แต่คือบ่เห็นหอมเลย ดมมันก็บ่หอมเลยพี่น้อง
ข้าวเจ้าบ่
เขาบ่ได้เจ้าดอก คนนี่แหละเจ้าพี่น้องเอ้ย ข้าวเฮ็ด มื้อนี้ก็คือสิบ่มีแดดปานใดพี่น้อง เพราะว่าพายุเข้า แต่ว่าฮ้อนนั่นแหละ เก่าแล้วฮ้อน มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ มื้ออื่นก็วันอาทิตย์พี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดสิ้นเดือนแล้ว โอ้ย มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวสี่ห้าหกคนพี่น้อง หลานหยุดโรงเรียนวันเสาร์ แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวดอก มันสิเบิดแล้ว ผู้มันสุกแล้ว ให้เขา ว้าว อันนี้ก็แม่น
สามไฮ่
บ่แล้วดอก สี่ไฮ่
ไฮ่ก็ไฮ่บักใหญ่ๆ
ก้อยอีกบาดนี้ ก้อย
เฮ็ดมาแล้ว
อันนี้ให้แล้วก็แล้ว เออ ว่าแต่ว่ามันก็บ่แล้วแล้ว เฮาบ่ได้เฮ็ดให้มันแล้วเนาะ อ๋อ นี่ยังเดี๋ยวโคตร บ่แล้วแล้ว ยังหลายอยู่
ก็ต้องเอาไปม่วนเดียวผู้เดียว
อันนั้นบ่ฮู้คือกัน เราเป็นอิหยัง
ไม่อยาก เฮาก็เย็นอะไรนะ ข้าวปงกูที่อยู่มัน ผู้เกี่ยวก่อนแล้วก็กู
สิสุกใหม่แล้ว
มันจะออกเลยนะ
เห็นภาพนี่ก็คือนะคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศบ่ หรือว่าพี่น้องที่ไปเที่ยวเพี่น้อง เพิ่นมาเกี่ยวข้าว เฮ็ดนาคือกันครับ บางหม่องก็เขาเฮ็ดตาเลยพี่น้อง เกี่ยว มันเป็นแนวใด เขาเฮียนำคนเกี่ยว
แม่ เกี่ยวได้ว่ามาเกี่ยวไปกันนี่ขนาดไปหลายคนยังไปไม่ได้
เริ่มแดดแล้วพี่น้อง
แดดออก แต่ก็ยังมีลมอยู่ เย็นเย็น
ถล่มที่เป็นย้อนช่วย ตก เกี่ยวข้าวกับข้าวน้ำพ้น พอฝนตกพ่อจะโยก
นอนว่าเพียงข้าว ลมลมลม เกี่ยวให้นี่แล้วก็สิขึ้นแล้วพี่น้อง ฮ้อนแล้ว แล้วให้เจ้าของ ยุ่งสิ่งนี้
โอ้นะครู
ได้
พุ่นละก็หึ่น
ก้อยกันนะพี่น้อง
พุ่นละก็หึ่นพุ่นละก็หึ่นร้อยครับผม
โอ้ยแล้วพี่น้องก้อยอันนี้ ตอนดำก็บ่ได้ดำพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ดำอยู่แล้วคน พี่น้องหลังจากที่ขึ้นไปเกี่ยวข้าวกับบ่าวชัยก็จะ ไปมัดข้าวนะพี่น้องเนาะจังได๋ก็จะได้ปิดคลิปไปนะพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ที่สละเสียเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของบ่าวชัย ฝากช่องให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยพี่น้อง ไปแล้วสบายดี